ตัดบัวอย่าเหลือใหญ่น้ำชาเผยซื้อหุ้นธุรกิจคืนจากไฮโซโพก นกสินใจสวมบทเถ้าแก่เนี้ยร้านทองสร้างเซอร์ไพรส์กลางเยาวราช ออยธนายืดอกรับรักสามเศร้าในละครชิงรักริษยาผู้ชายผิดเต็มประตูทั้งหมดนี้ใน วันบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการวันบันเทิงครับ
เย้พบกันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เย็นๆแบบนี้กับดิฉันเดียลิลลี่แมคกราด
และผมออฟเจดเจเต็มครับผม
นี่วันนี้ร่าเริงเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าวันนี้เรามีของเล่นมาในรายการ
ใช่แล้วก็เป็นของเล่นที่ถือว่าน่าจะเป็นขวัญใจของน้องๆเด็กๆและก็ยังมีของมาแจกด้วย
เย่เพราะฉะนั้นติดตามรายการเราให้ดีๆนะคะ มีคำถามแต่ขอบอกว่าง่ายมากเพียงแค่คุณตั้งใจดู
ครับผม
4642001 เนี่ยส่ง SMS มาพูดคุยทักทายกันได้ก่อนละกันในช่วงแรกนี้นะคะ
เริ่มต้นข่าวบันเทิงวันนี้นะฮะมีทั้งข่าวความรักข่าวรักร้าวทั้งสมหวังผิดหวังนะฮะของสองสาวคนบันเทิงมาฝากกัน
ค่ะ
รวมไปถึงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่นะครับของดีว่าเมืองไทยอย่างตู่นันทิดาไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
เริ่มต้นด้วยข่าวดีว่าตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายที่เพิ่งจะแถลงเปิดตัวอัลบั้มใหม่อย่างนันทิดา 17 ไปได้ไม่นานและเพื่อให้สมกับที่อยู่ในวงการบันเทิงกว่า 40 ปีดีว่าตัวแม่ก็ได้เตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่อย่างนันทิดา 17 คอนเสิร์ตครั้งสำคัญที่รวบรวมบทเพลงดังในความทรงจำไว้มากมายพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างตู่ภพธรและ 1 ETC ซึ่งคอนเสิร์ตนั้นจะจัดขึ้นในวันที่ 1 เมษายนณเมืองไทย GMM Live House Central World จับจองบัตรกันได้ตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการที่หลายคนแอบลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกับเขาสักทีสำหรับคู่ของหนุ่มโดมปกรณ์ลำกับสาวเมทัลสุขขาวที่ก่อนหน้านี้หล่อขั้นเทพก็เพิ่งจะเคยออกมาประกาศออกสื่อว่าพร้อมแต่งงานกับสาวเมทัลแล้วแถมคุณพ่อหลังก็ไฟเขียวให้ซะด้วยฝั่งของพี่โดมเขาออกตัวแรงชัดเจนขนาดนี้ตัดชุดรอเลยไหมล่ะคะสาวเมทัล
จริงๆหนูก็ได้นะก็ได้อยู่ หมายถึงว่าเรารู้ไงว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้ไงคือหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็รู้สึกดีกับพี่โดมขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าพี่โดมก็ไม่ได้ทำให้เราเสียใจอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็ happy
ดีใจด้วยนะคะ อย่างแรกรักน้ำต้มผักอย่างว่าหวานดูท่าจะใช้ได้กับกรณีของสาวน้ำชาชีรณัฐเพราะว่าหลังจากที่เลิกรากับไฮโซโพกไปสาวน้ำชาเองก็ขอตัดขาดกันทั้งทางโลกโซเชียลด้วยการบล็อกอินสตาแกรมเท่านั้นยังไม่พอค่ะสาวน้ำชาเองยังได้เผยว่าได้ซื้อหุ้นธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าคืนจากอดีตหวานใจทั้งหมดเพราะประกาศกร้าวว่าจากนี้ไปจะไม่ขอรบกวนอะไรฝ่ายชายอีกเด็ดขาด
คือจริงๆแล้ว business เนี่ยมันเป็น business ที่แบบมันเริ่มต้นด้วยตัวชาตั้งแต่แรกถ้าอยากจะให้ช่วยเรื่องแบบการทำเอกสารนี่นั่นโน่นต่อไปก็เขาก็ยินดีช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชาก็อ๋อไม่เป็นไรคือแบบฉันไม่อยากรบกวนอะไรแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คุยกันนะคะก็คือเหมือนคุยผ่านแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะผู้ช่วยชาอีกทีอะไรเงี้ยค่ะ
พักอารมณ์เศร้าดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษจากภาพยนตร์ The Lego Batman Movie มาอยู่กับเราด้วยค่ะ
รวมไปถึงผมมีแม่ค้าทองคนใหม่มาแนะนำนะฮะจะเป็นใครสักครู่เดียวครับ
อัศวินรัตติกาลพร้อมกลับมาเขย่าโรงภาพยนตร์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาในโฉมใหม่เอาใจคุณหนูๆ Warner Brothers ภูมิใจเสนอ The Lego Batman Movie ที่จะมาบอกเล่าชีวิตในอีกมุมของซูเปอร์ฮีโร่อย่างแบทแมนว่าเขาคือบุคคลที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้พบกับโรบินที่ปรากฏตัวพร้อมกับคู่หูอย่างแบทเกิร์ล The Lego Batman Movie ร่วมให้เสียงพากย์โดยวิล อาร์เน็ตและมารายแครีพร้อมเข้าป่วน 9 กุมภาพันธ์นี้ในระบบ 3 มิติ IMAX 3 มิติ 4DX และทุกโรงภาพยนตร์
โอ้
ออกมาจากในนั้นได้ยังไงอะ
นี่หลุดออกมาจากจอเหรอเนี่ย
สุดยอดไปเลยนี่คุณผู้ชมคะและนี่คือแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ จากภาพยนตร์ The Lego Batman Movie
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแบทแมนสวัสดีค่ะ
โรบินนี่คือสวัสดีไม่ได้
อ๋อสวัสดีเนี่ยเขาสวัสดีแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ไหมเป็นวัฒนธรรมของเขาใช่ไหมใช่ไหม
นี่เดี๋ยวนี่ตาอยู่นี่
อ๋อตาอยู่นี่
แหม
โอเค
นะฮะคือบอกเลยนะครับว่าปกติแล้วนะฮะเราจะเห็นแบทแมนเนี่ยเป็นรูปแบบแบบผมมาแบบขึงขัง
ใช่
มาแบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะฮะแต่ว่า The Lego Batman Movie นะครับจะทำให้คุณได้เห็นอัศวินรัตติกาลในแบบที่สนุกป่วนเฮฮาแตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
และวันนี้แขกรับเชิญทั้งสองท่านของเรา
ค่ะ
ไม่ได้มามือเปล่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่คือ
นี่
มีของมาแจกด้วย
นี่ค่ะ
ผมช่วย
โอ้โหน่ารักมากๆเลยอ่ะเนี่ยดูดิข้างบนมีตัวการ์ตูนหลายลายเลยอ่ะ
นี่โชว์หน่อยนะฮะ
เป็นเลโก้ใช่ไหมนี่ดูสิ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ มีดินสอไม้บรรทัด เข็มกลัด
อ๋อ
แล้วก็ตัวเลโก้นี่มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีเสื้อยืดแล้วก็มีหมวกด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากได้ของเหล่านี้ต้องทำยังไงคะ
ทำยังไงล่ะฮะตอบคำถามใช่ไหม
ถูกต้องคำถามของเราก็คือ คนดังคนไหน ให้เสียงพากย์เป็นนายกเทศมนตรีมาริองแกรนต์ค่ะ ในเรื่อง The Lego Batman Movie
ครับ
มีคำใบ้ ใบ้ให้ว่า
ว่า
เธอมีชื่อเสียงจากเพลงฮิตอย่าง Visions of Love
ครับผม
และ We Belong Together
โอ้โห
ส่วนผลงานภาพยนตร์เนี่ยเธอก็มีเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือเรื่อง
ครับ
Precious ค่ะ แล้วก็ The Butler นักร้องนักแสดงหญิงท่านนี้มีชื่อว่าอะไร
โอ้โห
ไม่ยากเลยบอกแล้วว่าถ้าตั้งใจดูเนี่ยตอบได้แน่นอน
ครับ ง่ายมาก ๆ นะฮะ ส่งเข้ามา 4642001 นะครับ และแฟน ๆ ของอัศวินรัตติกาลพลาดไม่ได้กับ The Lego Batman Movie นะครับ เข้าฉายวันพรุ่งนี้แล้วทุกโรงภาพยนตร์ ในระบบ 3 มิติ IMAX 3 มิติ 4DX และโรงภาพยนตร์ทั่ว ๆ ไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วไปติดตามกันด้วยนะ อุ้ยไหนๆมีแขกรับเชิญขอกอดทีนึงขอกอดหน่อย
คุณต้องใช้แบบ 2 คนโอบอะผมว่านี่นะฮะกอดทางข้างหน้าได้ไหม
ใช่ สุดยอด โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะ
ครับ
นี่แต่ว่าความสุขยังไม่หมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวมีอีกหนึ่งความสุขมาฝากกันด้วยไปแล้วนะบ๊ายบาย ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยที่ย่านเยาวราชเนี่ยนะคะเขามีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยค่ะ โดยเฉพาะที่ร้านทองมีเถ้าแก่เนี้ยเนี่ยไปมอบความสุขให้กับคนที่นั่นพี่ป้าน้าอาโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่เถ้าแก่เนี้ยที่ว่าเนี่ยจะเป็นใครและจะไปเซอร์ไพรส์มอบความสุขอะไรไปติดตามค่ะ
ตรุษจีนปีนี้ มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจาก
ดูอันไหนฮะ
วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ หลาย ๆ คนก็คงจะมาช้อปปิ้งมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่จะมาซื้อทอง วันนี้พี่นกก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ในร้านทองค่ะ แล้วก็จะปลอมตัวเป็นคนขายนะคะ ดูซิว่าปฏิกิริยาคนที่มาซื้อเห็นเราแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
สร้อยข้อมือเหรอฮะ ตกใจทำไมอะฮะ น่ากลัวเหรอฮะ ฮ่า รู้จักลอดลายมังกรไหมฮะ ไปดูหรือยัง ยังไม่ได้ไปดู เดี๋ยวมีแจกบัตรอยากไปดูไหมฮะ ว่าช่วยไหมฮะ ช่วยไหมมันเล็กไปไหมอะ เอาใหญ่ๆกว่านี้ดีกว่า อันนี้มันแน่นไปแล้วอ่ะ ฮะ นะ เอาใหญ่กว่านี้ไหม เนี่ยเห็นไหมมันใส่ไม่ได้มันแน่น รู้จักเหมยหลิงไหม รู้จักเหมยหลิงด้วยเหรอ ไปดูไหมยัง เราจะไปดูไหม จริงๆนะ สัญญา ว่าขายตั๋วได้ใบหนึ่งแล้ว <laughs> ซื้ออะไรฮะ มาซื้อทองหรือเปล่าคะ รู้จักลอดลายมังกรไหมฮะ ใช่ แล้วไม่รู้จักเหมยหลิง รู้จักพี่แบงค์ เสียใจอ่ะ ดูอันไหนฮะ ดูสร้อยคอหรือว่าดูกำไรฮะ ฮะ เอาอะไรฮะ ตกใจทำไมฮะ ทำไมอ่ะ ตกใจทำไมฮะ แม่ค้าสวยอะคะแม่ค้าสวยต้องซื้อเยอะๆนะคะ รู้จักเหมยหลิงไหมคะ ใช่เก่งมากอยากไปดูไหมคะ อยากดูใช่ไหมคะ ต้องทำไงอะคะ ต้องซื้อทองค่ะ <laughs> ซื้อทองเสร็จแล้วเราก็มีอั่งเปามาให้ค่ะเป็นบัตรลอกลายมังกรค่ะให้ไปชมกันนะคะ ถือว่าเป็นคำอวยพรจากลอดลายมังกรแล้วกันนะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
พบกับนกสินใจในบทบาทของเหมยหลินได้ในลอดลายมังกร The Musical เริ่มแสดง 2 กุมภาพันธ์นี้
เป็นเซอร์ไพรส์ที่เด็ดแล้วก็ดีมาก
น่ารักมากๆนะฮะจับจองกันได้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับลอดลายมังกร The Musical เปิดการแสดงถึง 19 กุมภาพันธ์นี้เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
ใครไปดูเนี่ยอาจได้ความเป็นสิริมงคลนะคะเพราะว่ามังกรเนี่ยเบิกเนตรแล้วสามารถขอพรได้ด้วย
รีบไปจับจองบัตรกันนะครับช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปบุกเบื้องหลังกองละครชิงรักริษยากันสักครู่เดียวครับ กลับมาวันบันเทิงนะครับคุณผู้ชมครับคืนนี้ครับชิงรักริษยานะฮะในจอเนี่ยอินดี้กับม่อนเนี่ยเขากำลังแย่งคุณรณพีกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าความรู้สึกที่เหมือนกันก็คือทำไมผู้ชายไม่เลือกสักที มัวแต่โลเลอยู่นั่นนะฮะงานนี้ครับพี่อุ้มขจรกิจนะครับขออาสาบุกไปกองละครเรื่องนี้เลยครับ
เห็นรถจอดหน้าบ้านนึกว่าใครรถเมียชั่วคราวของพีนี่เองอะ
ฉันเป็นเมียแต่ง มีทะเบียนสมรส
เป็นปัญหาโลกแตกที่ผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็มีให้เห็นแบบไม่ตกเทรนด์จริง ๆ เลยนะคะสำหรับปัญหารักสามเศร้าที่ละครชิงรักริษยาถ่ายทอดออกมาได้อย่างแซ่บถึงทรวง ที่ผลัดกันน็อกคนละยก ชนิดที่เดาผลการแข่งขันไม่ออกเลยจริง ๆ ค่ะ
คลิปเนี้ยชัดแจ๋ว
เห็นคลิปหรือยังคะทายาทบริษัทประกันแย่งแฟนชาวบ้านมาเป็นสามีตัวเอง
แบบนี้ควรจะเลิกขายประกันไปขายจุดจุดจุด
กระแสตีกลับคนด่าอินดี้
อินดี้หรืออินด้านหน้าด้านใส่ร้ายเมียหลวงที่ไฮโซเต่าถุย
ไม่ต้องกลัวค่ะแอลเอาคืนให้แล้วแม่คู่กรณีอินดี้เอาปืนไล่ยิงเมียน้อยผัว
บางทีม่อนก็อยากจะแฉอินดี้บ้างว่าป่วยทางจิต
นางอินดี้มันเป็นบ้าเหรอเนี่ย
ข่าวออกว่าอินดี้ไปหาจิตแพทย์ทุกคนคิดว่าอินดี้เป็นโรคจิต
อย่าคิดมากเรื่องข่าวเลยนะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวคนก็ลืมค่ะ
ฉันไม่ลืมหรอกลอยหน้าลอยตาตอแหลเดี๋ยวจะตบให้หายตอแหลเลยไปไม่ต้องไป
นี่ไม่ใช่แค่ละครตบตีแย่งสามีทั่วๆไปนะคะ แต่ชิงรักริษยากำลังสะท้อนปัญหาให้คนดูได้เห็นว่าตราบใดที่ยังมีคนอยากเอาชนะ การปะทะก็จะต้องดำเนินต่อไป และไม่แน่ มันอาจจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เขาไม่เลือกเราแล้วเราก็แบบเหมือนอยากจะเอาชนะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคบกันมาตั้ง6 ปียังจะไม่เลือกเราอีกเหรอ
แล้วม่อนอะไรอะอยู่ๆก็จะมาแย่งเขาอะม่อนเขาคบกันตั้งนาน
ไม่ได้แย่งค่ะ ต้องชี้แจงก่อนนะคะ ไม่ได้แย่ง เข้ามาในจังหวะที่เขาไม่มีใคร
เขาเรียกว่า bad timing
แล้วหล่อมากพี่หล่อมากทุกคนแย่งจริง
ไม่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้แย่งหรอกอยากจะเอาชนะกัน
ที่ผ่านมาฉันแค่ใช้ไม้เบา อยากจะดูเหมือนกัน ว่าถ้าฉันใช้อาวุธหนัก เธอจะสู้ฉันยังไง
และขณะที่ถ่ายทอดเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนออกมาในละครเรื่องชิงรักริษยา ทั้งสามนักแสดงนำก็คิดตรงกันนะคะว่าต้นเหตุจริง ๆ ที่ทำให้เรื่องมันไม่มีจุดจบบทสรุปสักที ก็เพราะว่ารณพีไม่ยอมเลือกสักทีนี่แหละค่ะ
เพราะไม่มีใครผิด ตัวเองผิดมากกว่า เพราะว่าไม่สามารถตัดสินใจได้ ถ้า ในเรื่องเนี่ยถ้าจริงๆแล้วพีนี่ผิดนะไม่ยอมชัดเจน สิ่งนี้แหละคือการทำร้ายที่เจ็บกว่า ควรจะเจ็บแต่จบดีกว่า ไม่เจ็บแต่เนิ่นนานและเจ็บนานอะไรอย่างเงี้ย
อีกไม่ถึงเดือนอ่ะ พี่เขาจะทิ้งเธอแล้วก็กลับมาหาฉันแล้ว
ระหว่างม่อนกับอินดี้ใครจะเป็นผู้พิชิตใจรณพี ตามไปลุ้นกันต่อได้คืนนี้ ในละครชิงรักริษยา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 แห่งนี้ค่ะ
ไอพีแกอยากรีบจบปัญหานี้เร็วๆไหม ที่สุด งั้นแกก็ต้องรีบตัดสินใจว่าแกจะเลือกใคร
เรื่องเดียวถ้ามันจะผิดคือเธอไม่เลือกใคร
คืนนี้ไปฟังคำตอบจากรณพีกันให้ได้เลยนะคะ ว่าสรุปแล้วเขาจะเลือกใครกันแน่ ในชิงรักริษยา2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ค่ะ
ครับผมทุ่ม 45 ก็ห้ามพลาดเหมือนกัน
ค่ะ
กับซิทคอมรักแท้แม่ไม่ปลื้มนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วอย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ